สวัสดีค่ะนักเรียนพบกับคุณครูกาญจนสุดา นางาม ในรายวิชาประวัติศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ในคลิปนี้คุณครูนำเสนอเนื้อเรื่องธงชาติไทย ในคลิปนี้เราเข้ามาสู่หน่วยการเรียนที่สาม ชาติไทย เริ่มจากบทที่หนึ่ง สัญลักษณ์ของชาติไทย อะไรบ้างที่บ่งบอกถึงสัญลักษณ์ของชาติไทย มาดูกันนะคะนักเรียน หนึ่ง ก็คือ ธงชาติไทยนะคะ สอง เพลงชาติไทย สาม ภาษาไทย สี่ อาหารไทยนั่นเองนะคะ เราจะมาเรียนรู้ไปทีละอย่างนะคะนักเรียน ว่าแต่ละอย่างมีความหมายความสำคัญอย่างไรบ้าง เรามาเรียนรู้เรื่องแรกกันนะคะนักเรียน เรื่องธงชาติไทย ธงชาติไทยเรียกว่าธงไตรรงค์แปลว่า ธงสามสีนะคะ มีสีแดง สีขาวและสีน้ำเงิน เรามาดูความหมายของแต่ละสีกันนะคะนักเรียน เริ่มจาก สีแดง สีแดงหมายถึงชาติ สีขาวหมายถึงศาสนา สีน้ำเงินหมายถึงพระมหากษัตริย์ ธงชาติไทย แสดงถึงความเป็นไทยนะคะนักเรียน อย่างเช่น คนไทยทุกคน รวมถึงตัวนักเรียนด้วยนะคะ ให้ความเคารพธงชาติ โบกธงชาติไทย เพื่อให้กำลังใจนักกีฬา ที่ไปแข่งขันในต่างประเทศนะคะ ตามสถานทูตไทยในต่างประเทศ ต้องประดับธงชาติไทย เพื่อแสดงว่า เป็นสถานที่ของประเทศไทยนั่นเองค่ะ นักเรียนดูคลิปจบแล้ว ทำใบงานที่ครูแจกให้นะคะ ระบายสีธงชาติไทย และบอกความหมายของแต่ละสีให้ถูกต้อง ในคลิปนี้ครูลาไปก่อน พบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีค่ะ